สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dante Cantabile นะคะ และตามที่สัญญาไว้ในคลิปของวันศุกร์ที่ สามสิบ ธันวาคมว่าเดี๋ยวน้ำหวานจะทำ IG Compilations ที่เป็นเฉพาะ Plan with me ของเดือน สิบเอ็ด แล้วก็อยู่ที่นี่หมดแล้วค่ะ ช่วงสิ้นปีนี้จะลงคลิปรัวๆซะหน่อยนะคะ เอาใจใครก็ตามที่ยังไม่ได้มีแพลนไปเที่ยวที่อื่นในช่วงปีใหม่นะคะ เมื่อพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dante Cantabile นะคะ วันนี้เรามา Plan with me mini กันค่ะ ไอเดียการตกแต่งวันนี้นะคะ คือน้ำหวานอยากจะวาดเป็นบ้านต้นไม้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ขอ draft เป็นรูปต้นไม้ก่อนนะคะ โดยทรงต้นไม้ที่น้ำหวานทำเป็นบ้านเนี่ยนะคะน้ำหวานเอามาจากบ้านของซิลวาเนียนค่ะ คือตอนเด็กๆน้ำหวานมีซิลวาเนียนตัวที่เป็นบ้านต้นไม้ คุ้นๆว่าตัว character ที่อยู่จะเป็นกระรอกนะ แต่ว่าสีที่น้ำหวานจะใช้อะค่ะ จะปรับให้เป็นโทนเย็นๆหน่อยนะคะ จะได้เข้ากันกับการตกแต่งทั้งหมดนี้ ตัวลำต้นนะคะ ตอนแรกน้ำหวานกะให้เป็นสีแบบน้ำเงินเทาๆอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะ แต่สีมันไม่ออกค่ะนี่ว่าไม่ออกก็เอาสีนี้แทนละกัน จากนั้นก็วาดเป็นบ้านต้นไม้นะคะ ซึ่งบ้านต้นไม้อันเนี้ยน้ำหวานคิดถึงพวกในซีรีส์อะค่ะ ว่าเวลาพวกเด็กฝรั่งเขามีบ้านบนต้นไม้หน้าตาจะเป็นยังไง ตอนแรกก็ตั้งใจให้เป็นสีม่วงสีเดียวนะคะ แต่พอระบายไปมันก็โพลนๆอะน้ำหวานก็เลยเพิ่มสีฟ้าให้มันโพลนไปอีก <laughs> ไม่ใช่เพิ่มสีฟ้าเผื่อจะมีอะไรมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็ตีกรอบค่ะ กรอบสีสีอันนี้คือแบ่งตาม task ที่ต้องทำนะคะ แล้วน้ำหวานก็วาดกระโจมค่ะ กระโจมนี้ตั้งใจว่าจะเป็น to do list แต่แอบบอกนิดนึงว่าด้วยความวาดสดนะนะคะ ลืม draft ก่อน กระโจมเลยเตี้ยไปนิดนึง ตามด้วยการตัดขอบน้องบ้านต้นไม้ของเรานะคะ เพื่อที่จะให้มีลายคล้ายๆลายไม้เพิ่มขึ้นค่ะ ตามพวกกิ่งก้านใบชะใบก้านกิ่งนะคะ จริงๆแล้วตัวบ้านต้นไม้ที่เราเอาทำเป็นแบบอะค่ะ เขาไม่มีใบไม้เลยนะ แต่พอน้ำหวานวาดไปแล้วก็อืมมันไม่มีอะไรเลยอะน้ำหวานก็เลยไปเปิด Pinterest นะคะ แหล่งรวมไอเดียอันสำคัญของน้ำหวานนะคะ แล้วเราก็ไปเจองานของคุณ Dear Days Illustrations ค่ะ เป็น Illustrator ชาวเกาหลี ก็เลยเอารูปแบบการวาดใบไม้ดอกไม้ของเขามานะคะ แต่ก็ปรับลายสักนิดนึงให้เป็นแบบเรา ส่วนที่น้ำหวานกำลังตัดขอบอยู่นะคะน้ำหวานตั้งใจให้เป็นเหมือนป้ายไม้อะค่ะ เขียนคำว่า goals ก็คือเป็นที่เอาไว้ใส่เป้าหมายที่จะทำในสัปดาห์หน้านะคะ ส่วนบ้านต้นไม้ของน้ำหวานนะคะ เอิ่มพอลงสีแล้วมันก็แคบไปนิดนึง แต่นั่นแหละค่ะน้ำหวานตั้งใจจะเขียน reflections นะคะ ก็เลยเขียนหัวข้อแปะไปก่อน สติ๊กเกอร์ตัวอักษรที่น้ำหวานแปะอยู่ตอนนี้นะคะ ตอนเมื่อกี้น้ำหวานให้ดูใกล้ๆแล้วเนอะมันเป็นของ Jolly Studios นะคะ คนที่เป็นคนวาดเนี่ยคือ subscribers ของเราด้วยแหละ องค์ประกอบทุกส่วนเหมือนจะเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาตีกรอบกันค่ะ แล้วก็เอาน้องโคอินัวดินสอไม้สีรุ่งๆระบายสีส่วนขอบๆเพิ่มค่ะ นอกจากนั้นนะคะน้ำหวานเอาน้องโคอินัวสีรุ่งๆที่เป็นตัว original เนี่ยนะคะ มาเขียนเป็นหัวข้อค่ะ แล้วก็ใช้เป็นไฮไลท์กับตัวตารางเวลาด้วยนะคะ ซึ่งความสีผสมผสมของตัวโคอินัวนะคะ ถ้าเราเอาปากกาเจลที่มันเข้มขึ้นนิดนึงนะคะ เขียนลงก่อน รอให้หมึกทุกอย่างมันแห้งแล้วก็ระบายลงไป ตัวหัวข้อนั้นนะคะจะดูเด่นและสวยมากเลยล่ะ ทั้งที่มันก็เต็มแล้วนะคะ แต่แบบอืมขอเติมนิดนึงแล้วกันเนาะก็ได้บ้านต้นไม้ที่จะเป็น
แล้วเราก็ได้
lesson plan ของน้ำหวานแบบนี้เลยค่ะอาดาเต้คันทเบเล่สวัสดีค่ะ และคลิปนี้เราก็มา Plan with me mini อีกครั้งนะคะ plan รอบนี้น้องหวานอยากจะให้โทนสีเป็นเหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วที่เป็นบ้านต้นไม้แบบนี้ค่ะ เพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนสไตล์นะคะ ให้มาดูเป็น pop art ขึ้นมาสักนิดนึงค่ะ สไตล์มันจะได้เข้ากันกับตัว monthly planner ที่น้องหวานทำเอาไว้นะคะ แบบนี้ใครยังไม่ไปดูน้องหวานก็ฝากไปดูกันด้วยนะ สไตล์การตกแต่ง plan ของน้องหวานกับสไตล์การตกแต่ง My Cadence the Vibe เนี่ยจะคล้ายๆกันนะคะ เริ่มต้นที่อยากจะระบายสีเยอะๆนะคะ template ตัวนี้เนี่ยน้องหวานได้มาจาก template ของ Canva ค่ะคือน้องหวานเปิดตัวที่ presentations ของ Canva แล้วเจอ เขาจะเป็นเหมือนกล่องข้อความสีๆซ้อนๆกัน แล้วก็มีตัวอักษรอยู่ข้างในเนี่ยนะคะน้องหวานก็เลยโอเค ดึงตัวนั้นมานะ พยายามจะให้มันตรงกลางแล้วอะค่ะ แต่พอลงสีจริงมันเฮ้ไม่ค่อยกลางเท่าไหร่ฮะ นอกจากนั้นนะคะน้องหวานก็จะเอาสติกเกอร์ที่น้องหวานเพิ่งทำคลิป Unpack and Haul ในวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนมาใช้ค่ะ อันที่จริงแล้วเนี่ยในคลิปนี้ค่ะจะเป็นครั้งแรกที่น้องหวานเอาสติกเกอร์เหล่านี้มาใช้เลย แต่ว่าน้องหวานเพิ่งตัดคลิปเสร็จวันนี้นะคะ เมื่อทำตัวกล่องข้อความด้านบนเสร็จเรียบร้อยค่ะ ด้านล่างน้องหวานตั้งใจจะทำเป็นเหมือน Memo Pad ซึ่ง Memo Pad ตัวนี้น้องหวานเลียนแบบจาก Memo Pad แบบยุคเก่าๆอะค่ะ กระดาษมันจะเป็นสีเหลืองนวลๆนะคะ แล้วก็เป็นลายเส้นตารางสีน้ำเงินค่ะ แท่งสามแท่งที่น้องหวานแปะเอาไว้ทางด้านขวาของตัวกระดาษน้องหวานนะคะ ก็คือเลียนแบบ Post-it flag ค่ะ คล้ายๆว่าเราจะเน้นหัวข้อ สาม หัวข้อเป็นตามนี้นะคะทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็แปะสติกเกอร์เขียนหัวข้อเลยค่ะ กลับมาที่ Memo Pad ของเรานะคะ เมื่อมั่นใจว่าสีมันเริ่มแห้งแล้วน้ำหวานก็ทำเป็นเหมือนวงรี คือว่าน้ำหวานจำได้ว่าตัว Memo Pad ที่มันเคยเห็นตอนเด็กๆเนี่ยนะคะ มันจะเป็นวงรีแล้วก็เขียนเป็นโลโก้บริษัทอะค่ะ นี่น้ำหวานก็ทำไปก่อน ท่ามกลางความทรงจำอันเลือนลางของข้าพเจ้านะคะ จากนั้นก็ขีดเส้นไปค่ะ เพื่อให้มันดูเป็นแนว เก้าสิบ เนาะ แล้วก็ลงสีทางด้านล่างนะคะ ตัวสีเขียวอันนี้น้ำหวานตั้งใจเอาไว้ว่าจะเขียน goals ค่ะ ก็คือเป้าหมายที่ต้องทำในสัปดาห์ถัดไป ด้วยความที่วันจันทร์อังคารพุธตอนเช้าอะค่ะน้ำหวานว่าง ซึ่งวงเล็บตรงนี้เลยว่าสุดท้ายก็ไม่ว่างนะคะ มันมีการปรับตารางนิดหน่อย anyway ตอนทำอะคิดว่าว่าง น้ำหวานก็เลยกั้นพื้นที่ตรงนั้นนะคะ จะทำเป็น to do list ค่ะ แต่ทำเฉยๆมันก็อืมไกลอยู่นะ ก็เลยวาดลายเส้นให้เป็นเหมือนบันไดอะค่ะ แต่เป็นบันไดที่ขีดๆเฉยๆ ประดุจว่าอันเนี้ยเป็นลายของตัว Memo Pad นะคะ แปะสติกเกอร์สาวน้อย say hey ลงไปนะคะ แล้วก็เติมรายละเอียดเพื่อจะทำ goals ค่ะ หลังจากนั้นนะคะน้ำหวานก็อยากจะใส่ elements ที่มันดูแบบ pop pop ขึ้นมานะ ก็เลยพิมพ์เข้า pop art เข้าไปใน Canva ค่ะ เห็น element ตัวไหนขึ้นมาก็ลอกแบบเขาไปเลยนะคะ ที่น้ำหวานไม่ได้ใช้สีพาสเทลเพราะว่าคิดเอาเองว่าถ้าใช้สีพาสเทลในการเขียน elements น่าจะทำให้มันดูจืดแล้วก็โพลนเกินไปค่ะ ก็เลยเอาสีเหลืองแดงเขียวน้ำเงินนะคะ คือเป็นสีที่น้ำหวานนึกถึงคำว่า crayons หรือ Crayola เป็นสีที่น้ำหวานรู้สึกว่าเห็นแล้วมันดูซนๆ มันดู playful มันดูเป็นเด็กๆขึ้นมานะคะ ใช้ลงไปค่ะ ตัดขอบจุกจิกอีกนิดหน่อยนะคะ เน้นส่วนที่เป็นหัวข้อแล้วก็เสร็จสมบูรณ์ อาดานเต้คันทเปเล่สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้เรามา mini plan with me กันนะคะ เรื่องราวมาเริ่มต้นจากน้ำหวานนะไปเจอ Pinterest อันนี้มา มันคล้ายๆเกมแบบบันไดงูนะคะ แล้วคนที่วาดเนี่ยเป็นคนอินโดนีเซียนะคะ แล้วเขาก็ทำเป็นซีรีส์ของ Netflix มั้งน้ำหวานคิดว่านะคะ combination ของสีที่เขาใช้ทำให้น้ำหวานรู้สึกว่าเอ้ยอยากวาดตามนะคะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเอาสไตล์ของเขามาลองวาดดูค่ะ
เห็นอะไรแถวๆนี้ไหมคะ เครื่องคิดเงิน <laughs> น้ำหวานอยู่ที่ร้านแล้ววันนี้ด้วยความที่ตอนนี้มันอยู่ริมถนนนะคะน้ำหวานอาจต้องกลับไปใช้เป็น voice over เหมือนเดิมนะ ฉะนั้นก็ขอกลับไปสู่ความ voice over ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็ลงสีธงค่ะน้ำหวานใช้สีเขียวตามตัว reference ของน้ำหวานเลยนะคะ พยายามให้มัน wavy เท่าๆกันด้วย จากนั้นก็ระบายสีส่วนที่เป็นบันไดงูค่ะ คือตั้งใจเอาไว้ว่าจะค่อยๆเขียนแต่ละหัวข้อไล่มาตามแต่ละช่องนะคะ จะเห็นว่าน้ำหวานระบายไปก็จิ้มจิ้มหัวเข้าไปกับตัวกระดาษนะคะจำตรงนี้เอาไว้นะมันเป็นข้อผิดพลาดเดี๋ยวอนาคตน้ำหวานจะทำมันพังเพราะเรื่องนี้แหละ นอกจากนั้นนะคะน้ำหวานก็ draft ให้ตัวบันไดงูของน้ำหวานนะกินไปหน้าด้านซ้ายด้วยนะคะ คือไม่อยากจะจำกัดน้องให้อยู่แค่หน้าเดียวค่ะ ถึงจุดนี้ขอกระซิบว่าโทนสีทั้งหมดที่ใช้นะคะ ก็เริ่มหลุดโผค่ะไอ้ที่แบบดูของเขามาก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะคะ เริ่มปล่อยจอยค่ะ ก้อนเหลืองๆนั้นนะคะน้ำหวานจะเขียนหัวข้อ reflections เอาไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะขดอันสุดท้ายเพื่อทำ goals ตรงแถวๆนี้มันพยายามแบบเรียกสติตัวเองกลับมาใช้โทนสีตาม palette ที่เราตั้งเอาเป็น ref นะคะ ก็คือพยายามให้คู่สีที่มันจิ๊ดจ๊าดข้างๆกัน เช่นเขียวกับชมพูเหลืองอะไรเงี้ย ลงสีตัวนี้เสร็จเตรียมดูความวินาศสันตโรได้เลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง ปึ้ม คือว่าน้ำหวานอ่ะเอาตัวปากกาจิ้มจิ้มตอกตอกไปกับกระดาษใช่ไหมคะ แล้วหัวมันหลุดออกมาค่ะ มันก็เลยแบบโอมเจิงนองเจิงนองมาก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราแก้ได้ แก้ได้แบบสวยๆเลย สิ่งที่น้ำหวานทำก็คือระบายส่วนอื่น แล้วก็รอส่วนที่มันเจิงนองให้แห้งค่ะ แต่ก็มีการซับสีที่มันเกินมากๆออกไปด้วยนะคะ ไม่งั้นมันจะแห้งช้าเกินไป เบิกตัวพระเอกของเราค่ะ นี่คือน้องปากกาอะคริลิกจีนที่เป็นสีขาวออกเป็นเชิงกระดาษถนอมสายตา น้ำหวานก็เอาน้องมาค่อยๆลบส่วนที่มันดูแบบน่าเกลียดน่าเกลียดออกไปนะคะ จะมีบางส่วนที่น้ำหวานยังไม่ได้ระบายสี เพราะว่าถ้าเราดูตาม ref แล้วอะค่ะ มันจะเป็นสีดำน้ำหวานก็จะไม่อยากให้สีมันซ้อนกันหลาย layer มากเกินไปนะคะ ก็เลยระบายส่วนอื่นไปด้วย และนี่คือข้อดีข้อใหญ่ของปากกาอะคริลิกเลยค่ะ คือน้องสามารถจะระบายซ้อนกันแล้วมันทึบเลยค่ะแบบทึบปุ๊บมองไม่เห็นอะไรเลยแบบนี้ได้นะคะ เอาละเราเริ่มลงสีดำแล้วนะคะ พอลงสีดำไปปุ๊บนะจะบอกว่ามันจะดูแบบอุ๊ยตายไม่เคยเลอะมาก่อนเลย อะไรใครทำปากกาหัวหลุดออกมาไม่มี จริงๆแล้วหน้า Plan with me ตัวนี้นะคะน้ำหวานทำเสร็จก่อน My Kindle Sunday Vibe เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ ก็จะเห็นว่าไอ้ที่แบบมีการลงสีดำๆเนี่ยคือตัวนี้แหละน้ำหวานได้ inspire มาจากหน้านี้ด้วย ส่วนที่ระบายอยู่นะคะคือ to do list ค่ะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาน้ำหวานทำ to do list แบบนี้แล้วมัน work มากก็เลยทำต่อนะคะ แล้วก็ด้านนี้เอ่อคือไม่อยากให้มันดำเกินนะคะ ก็เลยอยากจะใช้สีน้ำเงินลง แต่สีน้ำเงินแล้วก็เอ๊ะลงอะไรนะ ก็เลยวาดเป็ดลงไป เป็นคนที่ไม่สามารถตาม ref เป๊ะๆได้จริงๆ ตอนนี้โครงร่างคร่าวๆของเราก็มีครบแล้วนะคะ ก็ถึงเวลามาลงรายละเอียดพวกลายของใบมงใบไม้การเขียนหัวข้อต่างๆค่ะ เช่นเคยนะคะ เมื่อหน้าขวาจัดเต็มหน้าซ้ายจะดูโล่งทันทีค่ะ เราต้องถมเข้าไป ตอนแรกด้านบนนี้ไม่กล้าลงสีนะคะ เพราะไม่อยากจะทำคำว่า November หายไปนะ แต่ไหนๆก็มีสติกเกอร์ตัวอักษรน่ารักน่ารักเยอะแล้วนะคะ ไม่เป็นไรละ เราถมไปเลย เดี๋ยวเอาอื่นแปะแทนได้ณตอนนี้เริ่มปล่อยตามใจนะคะ ในเมื่อมีสีดำน้ำหวานก็เลยเติมดาวเข้าไปค่ะ ตัดขอบ elements จำเป็นเล็กน้อยนะคะ เบิกตัว Sunda Somerset นะคะ อันนี้เป็นรุ่น Over the Rainbow ค่ะ แปะคำว่า เอ็น โอ วี แทนคำว่า November นะคะ แล้วก็เหล่าน้องสติกเกอร์ตัวหนอนนะ ส่วนอันนี้จริงๆเป็นของจีนค่ะ น้ำหวานก็ random ไปค่ะ พวกตัว Sparkle ปุ้งกิ้งกิ้งทั้งหลายนะคะ ปลุกความถมนิซึมในตัวนะคะ เราจะไม่ให้มีช่องว่างค่ะ เราต้องจุดต้องแปะไปเรื่อยๆค่ะ ส่วนนี้ไม่มีอะไรค่ะ คือแค่อยากจะขีดกรอบวันเสาร์ที่ต้องทำงานเยอะซะหน่อยแค่นั้นเอง เมื่อถมจนพอใจดูแล้วรกตาดีก็เสร็จสมบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Andante Cantabile นะคะ และวันนี้เราก็มา Mini Plan with me กันค่ะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่มันจะมีความดำๆมีเติมดาวเติมกับจุดนู่นจุดนี่ใช่ไหมคะ ที่เหมือนกับอยู่ในกาแล็กซี่นะคะ เรายังอยู่ในกาแล็กซี่ต่อไปค่ะ เพราะว่าน้ำหวานจะพาทุกคนไปขึ้น ยู เอฟ โอ กันค่ะ สีหลักๆที่น้ำหวานจะใช้นะคะ ก็อยากจะคุมโทนให้มันเป็นเขียวม่วงชมพูอะไรประมาณนี้นะคะ คราวนี้ก็ถึงเวลาลงมือวาด ยู เอฟ โอ ของเราค่ะน้ำหวานก็เริ่มจากทำฐานเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นกระจกด้านบนก็จะเป็นสีฟ้า สิ่งที่กำลังวาดอยู่นะคะ จะเป็นแบบลำแสงปิ้วๆ ยู เอฟ โอ อะค่ะ เพื่อที่จะดูดของขึ้นไป แต่ถ้าใครดูในการ์ตูนนะคะ จะเป็นตรงๆนะคะ นี่น้ำหวานจะแบบว่าเพิ่มเป็นเวฟขึ้นมา เสร็จแล้วก็ถมไปเลยค่ะ ส่วนโค้งๆทางด้านมุมซ้ายล่างของหน้าขวานะคะ อันนั้นน้ำหวานจะวาดเป็นดวงดาวค่ะ ก็จะเขียน goals ไว้ในดวงดาวนั้น แล้วก็ระบายสีตัวดวงดาวนะคะ อันนี้สารภาพว่ามันแอบเฟลนิดนึงค่ะ คือน้ำหวานคิดว่าพอระบายออกมาสีมันจะไม่ได้กัดกันขนาดนี้ นี่กัดกันไปหน่อย ระบายสี planet เสร็จแล้วนะคะ ก็มาตีกรอบค่ะ ตอนแรกน้ำหวานก็ลังเลอยู่ว่าจะเป็นกรอบดำหรือว่ากรอบน้ำเงินดีนะคะ แต่ตัดสินใจว่าเออน้ำเงินละกัน เพราะว่าเราเพิ่งดำมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ตีกรอบแล้วก็ถมไปแบบนี้เลยค่ะ หน้าทางด้านซ้ายนะคะน้ำหวาน draft เป็น ribbon ค่ะ คือให้เหมือน ribbon มันพัวพันอยู่กันกับตัวตารางของวันที่นะคะ คราวนี้ถ้าคิดถึงพวก ribbon ผ้าสตินนะคะ ด้านหน้ากับด้านหลังมันจะคนละสีนะคะน้ำหวานก็เลยลงสีสองด้านให้มันใกล้เคียงแต่ไม่เหมือนกันค่ะ ตรงนี้จะเห็นว่าน้ำหวานระบายสีทับวันที่ไปเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเอาสติกเกอร์มาแปะวันที่คืนทีหลังค่ะ คราวนี้สัปดาห์นี้นะคะน้ำหวานนะไม่ได้มี plan เรื่องการสอนวันจันทร์ค่ะน้ำหวานก็เลยเอาสติกเกอร์ที่เพิ่งซื้อมาจากร้านโมแฮมนะคะ ตั้งท่าว่าจะมาแปะวันจันทร์แล้วก็จดประมาณ to do list ของเราลงไปค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะเป็น to do list ที่น้ำหวานทำทุกๆ ครั้งเลย จริงๆ อันนี้คิดถึง tag ของกระโปรงตัวเองค่ะ คือน้ำหวานเพิ่งไปซื้อกระโปรงมาใหม่แล้วมันมี tag ห้อยลงมาใหญ่มากอะปกติป้ายแบรนด์ต้องเล็กๆใช่ไหมคะ นี่แบบใหญ่โตมโหฬารแล้วก็เลยเออลองวาดดู เสร็จแล้วก็ถมสีน้ำเงินนะคะ ให้กับหน้าทางด้านซ้ายจะได้ดู continue กับหน้าขวาค่ะ แต่ก็เพื่อคุมโทนให้มันเป็นอย่างที่พูดตอนต้นเนอะคือเขียวม่วงฟ้าชมพูอะไรเงี้ยนะคะ ครึ่งหนึ่งของทางด้านบนของหน้าซ้ายน้ำหวานก็เลยเอาสีม่วงที่มันตุ่นๆเทาๆมาลงค่ะ คราวนี้ก็ถึงเวลาแปะสติกเกอร์นะคะน้ำหวานก็แปะสติกเกอร์ทับไปเลยหนึ่งช่องมาได้ดูมีสีสันสดใสแบบนี้ เอาสติกเกอร์ตัวอักษรนะคะ แปะวันที่คือลงไปค่ะ เพราะตะกี้เราก็ระบายทับเข้ามาเนาะ ด้านบนค่ะเขียนคำว่า to do เพื่อจะเตือนความจำตัวเองนะคะ ว่าอย่าลืมทำอะไรในสัปดาห์นี้ หน้าทางด้านซ้ายนะคะ เอาสติกเกอร์ตัวอักษรของซุนแด Summer Set รุ่นน้องสายไหมนะ แปะคำว่า plan เอาไปค่ะ คราวนี้ตรงเนี้ยที่น้ำหวานทำเป็นสีดำๆกลมๆเอาไว้ค่ะ เพราะว่าสีที่น้ำหวานจะเอามาแปะอีกรอบหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างอ่อนนะคะ ก็กลัวว่ามันจะกลืนกันกับน้องลำแสงสีม่วง กลับไปที่น้องสายไหมนะคะ เติมขอบสีดำให้เขานิดๆเพื่อให้ตัวอักษรมันลอยขึ้นมาค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยตัดขอบน้องนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะให้ ยู เอฟ โอ ของเราเขียนชัดเจนขึ้น ตรงนี้เหมือนจะเสร็จแล้วแต่สุดท้ายน้ำหวานก็ไปหาสติกเกอร์มาแปะเพิ่มกลายเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้ก็หวังว่าคนที่อยากดูยาวๆก็ได้ดูกันจุใจแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ Love you and God bless y'all.